คำเตือน เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ หากคุณมีความกลัวหรือไม่ชอบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และเตรียมตัวรับกับความหวาดกลัวที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง และสถานที่ต่างๆ มีความเสื่อมเสีย เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า และสิ่งลี้ลับที่ประสบพบเจอมาเพียงเท่านั้น หากทางเรามีการผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็พบกับป้าอ๋อยอีกแล้วเนาะ ก็จะมีเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย ก็คือว่าช่วงที่พ่อเขาป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไอ้เจ้าพี่ชายมันก็ป่วยอยู่เหมือนกันอยู่ที่โรงพยาบาล อันนั้นก็เป็นโคม่า คือเขาเป็นโรคที่แบบเส้นเลือดสมองแตกอ่ะ ก็จะนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็มีน้องสาวคอยดูแลก็วิ่งเต้นทั้งพี่ชายทั้งพ่ออะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะดูพ่อมากกว่า ส่วนพี่ชายก็จะอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ถึงเวลาก็ไปเยี่ยมเป็นพักๆไป แต่คืนนั้นน่ะ เราทำงานกันอยู่ที่ชลบุรีเนาะ ก็พากันมา ก็มี4คน มีพี่ชายเราคนหนึ่ง แล้วก็พี่สะใภ้น้องชาย แล้วก็ตัวเราเนาะ ก็เยี่ยมกันจนดึกอ่ะ ก็คุยกับพ่ออะไรให้แกแบบสบายใจดีใจว่าเรามาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่พ่อเขาก็ตาไม่เห็นหรอก แต่ว่าเขาคุยได้ แต่เขาจำเสียงได้ว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็พ่อก็บอกพ่อดึกแล้วเนาะ ก็จะกลับแล้วเนี่ย ตีสองแล้วนะ พ่อบอกเดินทางปลอดภัยนะ ก็กลับกัน ทีนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆ ออกจากบ้านเนาะ บ้านเรามันเป็นบ้านสวน ก็ขับออกมาจะเข้าถนนมอเตอร์เวย์ระหว่างฉะเชิงเทรากับมอเตอร์เวย์ สมัยก่อนเนี่ย ถนนเนี่ยไม่ได้เป็นแบบแยกเลนนะ ก็คือเป็นเลนสวนกัน ก็ขับรถมาเราก็นั่งหน้าอยู่กับน้องชาย ทีนี้ พี่สะใภ้กับ พี่ชายเราอีกคนนึงอ่ะ ก็นั่งกันตรงแคป เป็นรถกระบะเนาะ ทีนี้ก็ขับไปก็ รถถนนไม่มีรถเลยนะโล่งเลยตีสองเงียบกริบ เราก็เลยรู้สึกว่าดีเนาะขับรถถนนรถโล่งๆอย่างนี้ทีนี้ขับไปพอไปถึง ตรงสะพานแบบ มันเป็นสะพานข้ามคลองอะนะ มันก็จะค่อนข้างจะสูงหน่อยนึงก็เอาออกเป็นเนินคลองไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันเป็นเนินที่แบบ มองไม่เห็นอีกฝั่งนึงอะมันก็เนินสูงเนาะขึ้นไป เราก็ขับไปช่วงนั้นเราก็เฉยๆนะก็นั่งกำลังนั่งมองช่วยมองหน้ารถแบบสบายๆนะ อยู่ดีๆอ่ะ ก็เห็นผู้ชายแบบขี่จักรยานอ่ะ โผล่ขึ้นมากลางสะพานเลยอ่ะ หน้ารถเลย เราก็ตกใจ เราก็บอกเฮ้ยคน น้องชายก็โยกหลบ แต่เราเห็นนะถึงจะโยกหลบอ่ะ แต่ว่า มันไม่ทันแล้วไงก็คือ ไอ้เจ้าคนนั้นอ่ะที่มันขี่จักรยานอ่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณทัก50กว่าแล้ว ก็ ชนเลย แต่ชนอ่ะเราก็ตกใจว่าเอ๊ะ ชนขนาดนี้ทำไมไม่มีเสียงเลย แต่ว่า มันเป็นแบบ พูดไม่ถูกอ่ะคือมันเป็นเรื่องที่แบบเร็วมากแต่ว่าเราเห็นจะๆเลยนะก็คือเป็นภาพของผู้ชายขี่จักรยานเหมือนเขาขี่ชนเราแต่เสียงไม่มี มันเหมือนแบบ เป็นภาพแบบมัวๆเหมือนในหนังอะที่มันเป็นควันหมอกๆแล้วก็เสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่อะเป็นสีเดียวกับบรรยากาศเลยนะเป็นสีเทาๆอะ ชนคล่อม เราก็นึกในใจเฮ้ย ตายแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย ที่ไหนได้ แบบ จักรยานเขากับตัวเขาอะ ผ่านวืด เข้าไปที่รถเราแล้วก็ไหลไปเลยแบบ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะเหมือนเราชนลมอะ ภาพที่มันเป็นลมอะ น้องชายโยกไปช่วงนั้นดีนะไม่มีรถสวนมา ถ้ามีรถสวนมานี่ไม่เหลือเลยนะ เราก็ใจเต้นมากเลยอะน้องชายนี่ กลับไปหยุดรถเลยนะ แล้วก็แบบเฮ้ย ไปไหนแล้วล่ะก็พูดอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่า ไม่รู้อ่ะเขาเลยบอกว่ามองกระจกหลังดูซิมองกระจกหลัง มองไปก็ไม่เห็นอะไรเลยเป็นโล่งเงียบกิ๊บ แล้วก็บอกอ้าวถ้าชนนะจริงๆมันก็ต้องมีเสียงดังใช่ไหม ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะเหมือนเราชนอากาศอย่างนั้นอ่ะ เราก็เลยบอกน้องชายว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว กลับเลยกลับเลย แต่อย่าขับเร็วนะ ดูทางดีๆตั้งสติ แล้วก็ขับไปเลย เราก็ยกมือเนาะ บอกโอเคอโหสิกรรมให้กันนะ อย่ารบกวนเราเลย ขอให้เราเดินทางปลอดภัย นั่นแหละค่ะ เราก็กลับมาถึงชลบุรีแบบปลอดภัย ช่วงนั้นก็คุยกันกับพี่สะใภ้นะ พี่สะใภ้บอกว่า เห็นแวบๆ แต่พี่ชายอ่ะไม่อีกคนหนึ่งอ่ะไม่เห็นนะเขาหลับ เขาบอกว่าเขาหลับ เขาตกใจตรงที่ว่ารถโยกไปอีกเลนหนึ่งอ่ะนั่นอ่ะ เขาก็ตกใจตื่นขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยบอกว่าเราเห็น ว่ารถเราอ่ะชนผู้ชายคนเนี้ยเต็มๆเจ้าน้องชายคนขับมันก็เห็นนะ มันก็เห็นแวบหนึ่ง แต่มันควบคุมอะไรไม่ได้มันก็โยกอ่ะโยกหลบอ่ะ แต่ดีนะมันไม่มีรถสวนมาเราก็เลยมานั่งคิดว่าบนถนนเนี่ยกลางคืนอ่ะ มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่า เป็นเหมือน พวก จะบอกว่าสัมภเวสีก็ได้เนาะ เป็นสัมภเวสีที่อยู่อีกมิติหนึ่งอ่ะเขาก็อาจจะแบบ อยู่ของเขาแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าเราก็ขับรถเราไปแต่บังเอิญจังหวะหนึ่ง ซึ่งเราไปเห็นเขา แล้วถ้าเกิดว่าเราโยกรถเนี่ย แล้วไปเจอรถที่สวนมาเนี่ย เราว่าอาจจะเป็นเคราะห์เลยนะเคราะห์ใหญ่ด้วยน่ากลัวมาก ตรงนั้นก็เลยคิดว่าเราก็ ไปทำบุญ ให้กับ วิญญาณเขาเรียกสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มารบกวนเพราะว่าช่วงนั้นเราต้องเดินทางบ่อย จากนั้นมาเราก็ไม่เห็นนะก็ไม่เคยเจออีกถึงจะกลับดึกๆอะไรเงี้ยก็ไม่เจอ เราก็ทำบุญแบบให้เขาด้วยเพราะว่าเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเราก็ได้เนาะ บนถนน สาย ฉะเชิงเทรามอเตอร์เวย์เนาะ น่ากลัวอยู่นะ เรื่องแบบนี้บอกไม่ได้แต่สิ่งที่เห็นเนี่ย เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า จะว่าเราตาฝาด แต่ทำไมน้องเราก็เห็นด้วย ก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่ามันมีจริงหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าเราอยากเจอนะคือเรากลัวนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะคืออะไร แต่ก็เราก็โชคดีตรงที่ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราตอนที่เราโยกรถหลบอะค่ะ เราก็เลยไม่แปลกใจว่าบางคนเนี่ยเจออะไร ที่บนถนนกลางคืนน่ะ มันก็อาจเป็นจริงได้นะ อันนี้เราไม่ได้เป็นคนขับรถนะเราเป็นคนนั่งแต่เราเห็นน่ะ ก็เรื่องเล่าวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะพยายามที่จะไปหาเรื่องเล่าที่ แปลกๆต้องกลับไปเรียบเรียงมาใหม่ก่อน เพื่อมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็แล้วแต่ความ วิจารณญาณของทุกๆคน ฟังแล้วจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นะก็ถือว่า เป็นเรื่องเล่า สนุกสนุกเนาะค่ะก็วันนี้ก็ ขอจบเรื่องแค่นี้เนาะเดี๋ยววันหลังมีอะไรคิดออก ที่เคยผ่านมาแล้วมีเรื่องแปลกๆเดี๋ยว จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ป้าอ๋อยก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ๋อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ